สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการส่งต่อ หรือว่าแชร์ ไฟล์เสียงจากห้องแชท LINE ไปยังห้องแชทอื่นทำยังไง หรือส่งไปยัง application อื่นที่ไม่ใช่ LINE ทำยังไง เอ่อเพราะมันเป็นไฟล์เสียงใน application LINE นะพี่นะเราจะส่งต่อยังไง อันนี้ก็สามารถทำได้พี่โดยการเข้าไปใน application LINE อันนี้เข้าไปห้องแชทเลยเพื่อความรวดเร็วและทันใจ หลังนั้นเราก็เอานิ้วเราเนี่ยกดแชร์ไปบนไฟล์เสียงที่เราต้องการจะส่งต่อเลยเป้เนี่ยกดแชร์ลงไปคุณจะเห็นเครื่องหมายไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เอาใหม่แหมสัมผัสผิดหน่อยไม่ได้เลยเครื่องหมายแชร์อ่าคุณก็จะเห็นว่ามีเครื่องมีจุดให้เราติ๊กถูกคุณจะแชร์อะไรบ้างล่ะแชร์ได้ทั้งนั้นน่ะแชร์ทั้งสองอันคุณก็กดให้มันติ๊กถูกขึ้นมาทั้งสองอันแบบนี้ มันก็จะแชร์ทีเดียวทั้งสองฝ่ายพี่ไม่ต้องแชร์บ่อยๆโอเคไหมอ่าเลือกเอาเลยตามใจชอบ หลังจากนั้นเราก็ไปกดคำว่าแชร์อยู่ข้างล่างนี่ แชร์สองไฟล์อืมปกติมันได้กี่ไฟล์มันได้สักสิบไฟล์หรือยี่สิบไฟล์จำไม่ได้ช่างมันเถอะ คุณไม่ได้แชร์เยอะขนาดนั้นมั้งอ่ะปะกดแชร์แล้วจากนั้นมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะส่งไปยังห้องแชทไหนกับเพื่อนคนไหนที่เรามีอยู่โอเคไหมหรือไม่เราก็ไปดูเพิ่มเติมเนี่ยเพิ่มเติมมันก็จะมีอันนี้เป็นเรื่องห้องแชทเนาะอ่าถ้าห้องแชทที่มีอยู่คุณก็ไปติ๊กถูกเอาอ่ะเนี่ยสมมติคุณติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กให้มันเป็นสีชมพูอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็กดแชร์ไปอ่าหรือไม่ถ้าหาไม่เจอ หาไม่เจอก็ไปดูตรงคำว่าเพื่อนก็ได้อ่าแต่คำว่าเพื่อนเนี่ยคุณก็ไปหาดูว่าเออเพื่อนคุณชื่ออะไรคุณก็หาลงไปก็แล้วกัน <laughs> อันนี้เยอะแล้วก็จะมีกลุ่มอ่าถ้าเพื่อความสะดวกก็เอากลุ่มก็ได้อ่ามันก็จะมีอยู่ไม่กี่กลุ่มยกเว้นพี่มีกลุ่มเยอะนะพี่นะพี่ก็ติ๊ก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 ให้เป็นสีชมพูอะไรขึ้นมาแล้วพี่ก็กดแชร์ไปก็เท่านั้นเองไม่มีอะไรมากมายอันนี้เป็นการกดแชร์ ใน application LINE ไปยังห้องแชทอื่นไปในกลุ่มอื่นหรือไปจากห้องแชทไปยังกลุ่มก่อนแล้วแต่ตามใจเลยนะอ่ะแล้วถ้าเกิดกดแชร์ไปยังแอปอื่นเราทำยังไงอ่ะเราก็เอานิ้วเราเหมือนเดิมพี่กดแชร์ไปบนไฟล์เสียงนะพี่นะแล้วเราก็ไปเลือกคำว่าแชร์ตรงนี้นี่อ่ะกดกดลงไปมันก็เลือกแค่ไฟล์เดียวนะคุณจะเลือกกี่ไฟล์ก็เลือกไปก็แล้วกันอ่ะแล้วเราก็มากดแชร์นะอ่ะกดแชร์ หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกตรงคำว่าแชร์ไปยังแอปอื่นมันอยู่ตรงนี้นี่นี่ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมๆสี่อันเนี่ยนะพี่นะกดลงไป ตรงนี้เมื่อกดแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะกดแชร์ไปยังแอปไหนเนี่ยในเครื่องคุณมีกี่แอปล่ะอืมนั่นแหละเออนะก็แค่กดแชร์อ่ะกดแชร์อืมจะดีไหมเนี่ยมันไม่มี <laughs> ไม่อ๋อ Messenger ก็แล้วกันอ่า Messenger ก็ได้หรือจะ LINE ก็ได้อ่าอ่าหรือจะเมลก็ได้อ่าแล้วก็อนุญาตไปต้องอนุญาตเนาะไม่อนุญาตก็ไม่ให้เราอยู่แล้วอ่าแล้วคุณก็มากดส่งจากตรงนี้อ่าถ้าใช่ถ้าใช่ ถ้าใช่ ห้องห้องแชทใน Messenger ของ Facebook ที่คุณจะส่งคุณก็กดส่งมันก็จะส่งแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายมันก็จะส่งไปยังห้องแชทใน Messenger เออคุณก็เลือกเอาก็แล้วกันคุณจะไปส่งที่ไหนล่ะหรือจะไปเอาขึ้นไปในเมลเอาไปส่งเมลให้คนอื่นก็ได้มันก็สามารถทำได้พี่ก็เลือกเอาแล้วกันเลือกสักแอปหนึ่งนะพี่นะ <laughs> ที่พี่อยากจะส่งต่อให้คนอื่นน่ะประมาณนี้สำหรับการแชร์ไฟล์เสียงส่งต่อไฟล์เสียงในห้องแชทของ application LINE ก็ทำกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ